ที่ว่าสายของสายพันธุ์เมโจเตี้ย ผสมมาจากข้าวกคหก ผสมกับข้าวปทุมธานี เจ็ดปี
ครับ
ต้นเตี้ย ต้นเตี้ยหมากเยอะ หมากลีนก ไปขึ้นไกล เวลาเกี่ยวนี่ จนรถแช่น
อืมครับ
จนรถแช่น
เดี๋ยวมื้อนี้มื้อนี้พามาเบิ่ง
นี่น้ำเอาน้ำทุกไปแล้วสองปุ๋ย
ผม มาวิดีโอได้นี่
ทีนี้ทีนี้ไม่งี้ผมเอาสองปุ๋ย
ครับ โอ้มื้อนี้ สวนผสมติครับนี่เป็นไรนะสวนผสม
เขาเรียกว่าไรนาสวนผสม ที่ว่าโคกหนองนากะกะกะแมนบ่แมนก็มีทั้งโคกมีทั้งนาแต่เป็นเรื่องละ
<laughs> ซึ่งคะน้านี่เป็น ผักกินได้เนาะครับ
โคก ว่าเป็นโคกแม่ว่าเขาอย่างเป็นโคก
ผักก็มีบักเขีย
บอกผมตอนนี้เรียนสมมติแล้ว
บักฮุ่งก็มี
เรียนไล่กินเขาแล้ว
โอ้ครับ ข้างนี้เป็น ตะไคร้กับคลองน้ำ เป็นหนองคลองใส่ไก่
มีปลา
มีป่าปล่อยป่าติครับ
หามีโคก มี มีหน้ามีโคก
มีหน้า ข้างซ้ายก็มีหน้าข้างขวาก็เป็นหน้า
มีบ่อมีอะไรก็เป็นผมเลี้ยงปูเลี้ยงปลา
โอ้ครับผมโอ้ดี
บ่ได้ซื้อบ่ได้ซื้อกินอาหารอุดมสมบูรณ์เลย จากกินปลาจะได้
อาหารบ่อึดเนาะครับได้กินซุแนว
เนี่ย บ่ได้ซื้อ กับแบ่งปันพี่น้องมาหากับแบ่งปันเป็นจุดเป็นจุดแบ่งปัน
ครับ โอ้นี่ทั้งโคก มีบักฮุ่ง ฮุ่งมีกล้วย
มีกล้วยรีดน้ำ กล้วยสายพันธุ์สิงคโปร์ กล้วยรีดน้ำสายพันธุ์สิงคโปร์กับพันธุ์ที่อะไร
ครับ มีอ้อยพร้อมอ้อยคั้นน้ำ
พันน้ำตัว
อ้อยคั้นน้ำครับมีกล้วยกล้วย ข้างกล้วยก็มีบักพริก โอ้ผมบ่ได้มาย้ำเว้นนักเตีย
แม่น้ำกับมีต้นคาราบาว
แต่ละต้น
คาราบาวเนี่ยต้นคาราบาวเขาเอิ้นเขาควาย
ต้น
มีตะไคร้มี
เขาควายครับเขากระจับมันวะ
มีตะไคร้ มีบักผักกันจกมาจอมี
อืมท่านจองกินตำบักหุ่ง กระจับเขาควายเนาะ
ปลูกมะม่วงปลูกพุทราปลูกบัก มะละกอ มะม่วงพันน้ำดอกไม้สีทอง
ครับโอ้บักย่อมบักนาว
แล้วก็มีบักพริกบักหยังเขาก็ได้กิน
ไข่ผักติ้ว
ไข่ติ๋วเขามีบัด
อันนี้ทั้งโขกทั้งข่างน้องน้ำบัก
นี่ก็มีบักตัวฝักเงา
ฮุง บักม่วง
มาเบิ่งบักตัวฝักเงา น้ำหอม แล้วมะพร้าวน้ำหอมไป
มะพร้าวน้ำหอม นี่ขุดหนอง ข้างหนองนี่ปลูกกล้วย
น้ำหอมตะไคร้ไปหมดแล้ว
ไข่บักตะไคร้ ข้าวน้ำหอมมีแล้วโอ้มีสูแนว
มีหวานหวานมีหย
บักพร้าวนี่ปลูกจักเดือนแล้วครับนี่
มะพร้าวนี่ผมคิดว่าปลูกมาสี่ ปีได้ปีแล้วครับ
จะได้ปีนึงแล้ว อืม ทั้งขานี่มันบักทันเนาะครับ ขุดหนองกันว่าเห็ดโคกครับพี่น้อง
ท่านได้ ได้กี่เดือน
บักทันได้สี่เดือนแล้ว
ที่สามเดือนกว่าๆเนี่ย
อืมครับผม ระหว่างต้นกับปลูกระหว่างล้อบักทันกับปลูก บักอื้อเนาะครับ
หรือบอกว่าต้องเขาไว้กิน
อื้อบักฟักทองบักแตงยอดขัวครับเนื้อนี่โอ้แซ่บครับ
กับปลูกบัก บัก
ยอด
บักบักบักขั้นนี่บักพุทรานี่ก็เอามาแตะอุบล สั่งพันธุ์เพิ่นมาพันแสงทองพุทราสามรสแสงทอง
พุทราสามรสพันแสงทอง
มาพวงละห้าสิบบาทค่าเคอรี่ก็ กองละสองร้อย
ครับต้นละห้าสิบบาทเนาะครับ เอา
นี่ปลูกไม้กับพี่ผู้
ครับ
มันมันมันพอท่านแล้วเลยสั่งเพิ่นมาอีกนี่เด้ นี่ปลูกไม้นี่กำลังขึ้นกำลัง ผมก็ปลูกว่างคนหึ่มๆนี่ล่ะ
ครับผม
กำลังออกหยอดกำลังนี่
กำลังปลูกไม้
แต่ว่าบ่ได้มาดูแล
ปลูกไม้ได้อาทิตย์หนึ่ง
ปลูกว่างฝนตกนี่
โอ้สองอาทิตย์สามอาทิตย์ต้องหันตัวนี้ครับ
มันบาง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 มือมันจะเหมือน อยู่วันที่
วันอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ก้อนนี่
อาทิตย์อาทิตย์กว่าๆนี่ล่ะ
ครับ ผมกลับบ้านกันสามมื้อแล้ว
เบิ่งดูต้นบักกันบักย่อมันมันลงมือเดียวเกี่ยงเพราะปันใส่ปันปันปัน
<laughs>
ปันปัน ปันยังเขากันได้ก่อน
เออ ยังกินนุ่น
ยังกินนุ่นเหลี่ยมกิน เขากันเอาปันเสียขี้ม่อนวะฟองจิ้มจิ้มเลย
<laughs> อันเจ๊กี่มัน
กินเจียงเขาหักด้วยไปอะไร
เฮ็ด <laughs> เฮ็ดปุ๋ยว่าดีแล้วมันเฮ็ดปุ๋ยให้
อันนั้นปลูกกับว่าปลูกเห็นแนวเพิ่นบ่ได้มาหลายต้น
บักย่อ
ไอเขาเอิ้นว่าบักสลิดไหม บักสลิดอันนี้นะ เขาก็ต้องมาปลูกคุมเดียวที่เขามาร้อยห้าสิบบาท
อ้าว ต้นสลิดโอ้ครับ
ต้นเดียว มึงดอกเพิ่นด้วย แต่ว่าโครงการเนี่ยเพิ่นแพร่ก่อนยังสิ สิสิสิ
ดอกขจร
สิช่ำเพิ่นนะช่ำช่ำเฮ็ดอัน
ดอกสลิดดอกขจร
ดอกกระจรเฮานี่
ครับ
นี่เพิ่นก็ลองออกไปเพิ่นเลี้ยงกันนี่กิน
กำลังเป็นดอกอ้าเป็นดอกแล้ว
ดอกเป็นดอกเลย
ขางคู่สาเป็นกล้วยเป็นมะฮุ่ง
นี่บักนาวบักหยัง
ข้าวบักพร้าวตะไคร้
นี่
นี่เหมือน
นี่คา
ข่าตะไคร้นี่บักนาว
บ่ได้ซื้อดอกน้ำมือ
บ่ได้ซื้อ
นี่จะได้ปันพี่ปันน้องกินกับได้ขาย
โอ้ครับ กำลังงามครับพี่น้อง
แข้งหัวตะไงของเพิ่นก็เป็นสาวขึ้นมานี่
ครับ
ก็หกอยู่หรอกแต่ว่าเขาว่าคันมันหกก็ให้มันเป็นเพื่อนให้มันเป็นคุ้มคุ้มหญ้าหญ้ามันหญ้าคุ้มคุ้มดินบ่บ่
บ่เป็นหยังมันบ่ครับหญ้า ผมไม่เป็นหมู่กัน
เฮาบ่เป็นเฮาเป็นหมู่กันเฮาบ่ที่ว่าเป็นศัตรู
โอ้ครับปลูกแบบพึ่งพาเลย
อันนี้กับปู เอาอันนี้มาแซมบักทางนี้มันมันใช่นั่นบ่เนี่ย ใส่บัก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 แซงมันเฮาไหมบักแซงไงพันพันไงมันจะ เอามาจากปากซองนี่พันแซง พันบักแซงแซงไงบักที่บักโคนมันน่ะที่บักโคน
โอ้บักแซง บักบักฟักแซงบักแซงไง
บักแซงไงมีเงาแปดโลบ่ล่ะ
โอ้ครับ เดี๋ยวจะได้มาเบิ่งเดี๋ยวได้มาติดตามด้วยนี่ เดี๋ยวเบิ่งอีกจัน
ทางนี้ก็
ให้มันใหญ่ก่อนเนาะ
มันเป็นไงก่อน
ระวังปลูกพุทราต้นบักท่านครับระวังบักท่านครับ
แต่ว่าอันนี้จะมาเป็นห้องหัวไปเข้าไป ยังบ่เนาะบ่ได้มาดูได้เขาหลายมือมันยากลบลบเรียกหลายซอยไปซอยเพิ่น
ครับ อันนี้
ไปซอยเพิ่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็เลยงานโยธาหลายพวด
งานหลานงานหลวงซอยกัน
งาน
อันนี้บักท่านปลูกสลับกันไว้ระหว่างล้อบักท่านเนาะครับ
กำลังว่าครับ
เอาบักฮุงมาปลูกโอ้ยบัก
แม่บักเบิ่งบักท่าน
เอาบักอื้อ
บักอื้อตัวนั้นคือตัวบักท่านบ่ได้เอาลงเบิ่ง
โอ้
มันขึ้นข้างแล้ว
ปืนแนวอยู่แนวอยาก
อย่างนั้นยัง
ครับ
ใส่แถวบ่มีวะ
<laughs> อันนี้บักม่วง เปลี่ยนหน่วยแล้ว กินหมดแล้ว น้ำดอกไม้สีทอง
กินหลายแล้ว เอาเขาเป็นสีทองเหรียญเนาะเหรียญเหือเลยเด้
หน่วยมันน่ะตีครับ
แล้วว่าน้ำดอกไม้เงี้ยตัวนึงบักน้ำดอกไม้เขียวว่ะ
<laughs>
ว่าว่าเป็นสี
เอาวันเขียวเราผสมกันไปครับ
มีสองสามีสองสา
นี่เป็นสวนบักท่าน
รอดวะ
ครับ บักท่านประมาณร้อยต้นนี่
ประมาณร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ นะครับร้อยสี่สิบ
แรกก็มาปลูกร้อยยี่สี่ร้อยยี่สี่เอามาอีก ใส่อีกใส่อีกสาม
อืมครับ
เป็นเท่าไหร่วะ
ร้อยยี่สิบสี่ครับสาม
ก็อีกสามสิบเนี่ย
สามสิบเป็นร้อยห้าสิบสี่
หาอยู่ที่ต้น
ร้อยห้าสิบสี่ต้น
หลายต้นหนึ่งเหลืออยู่ร้อยร้อยห้าสิบสาม
อ่าอีกต้นหนึ่ง นี่ครับ ทั้งขางกับปูบัก ฮุง ปลูกกล้วยขางขอบสาปลูกกล้วยตะไคร้ข่าขิงตะไคร้บักนาวเนาะครับ แต่ว่าระหว่างร่างหัวนี่ครับมีบักม่วง ม่วงน้ำดอกไม้สีทอง บริเวณข้างๆเพิ่นก็เฮ็ดนาตามปกตินะครับ แต่ว่าสวนของลุงนี่เป็น สวน
พวกน้องนา
โคกหนองนา แต่ว่าบ่เน้นปลูกป่าใหญ่นะครับ ปลูกป่ากินเนาะครับ
เป็นพูดพืชกินได้
เป็นพืชกินได้
ผลไม้จะไป
ครับ
กับทดแทนคุณแผ่นดินกัน
ครับได้คือกัน
เขาปลูกเข้าไปกับคือเขาขึ้นในแผ่นดิน
กินได้หลายปีคือกันเนาะครับ อยู่ได้กิน มายืนต้นกับปลูกคือกัน แต่ว่าเป็นผลไม้
เป็นเป็นไม้ป่ากับมีย่างหน้าอยู่ผสมอยู่
ครับ ไม้ป่าก็สิส่วนหนึ่งก็เพิ่มเติมอีกเนาะครับ
ป่ากับเติมเติมอยู่
ระยะแรกก็เฮ็ดกินก่อนเนาะครับ
ไม้ไปป่ากับมีกำลังไง
ครับผม
เป็นย่างหน้า
ปลูกป่าได้อีหยังนะครับ นี่ปลูกบักท่านบ่ทันได้กิน
ป่า ได้กิน
ปลูกบักอือแซมไว้
ไป
ว่า ระบบน้ำเป็นน้ำหยดติครับ นี่น้ำหยด
น้ำหยดครับเป็นน้ำหยด
อืมครับ
น้ำหยดจาก
บ่แพงเนาะครับ น้ำหยดนี่
แห้งหมดนะ
ลงทุนครั้งเดียว
ขัน บักพุทธาก็เป็นหน่วยแล้วเพราะว่าเขาว่าบ่เป็นในปิดถิ่มในหน่วยมันดกคน
<laughs>
เขาอยากมันบ่เลี้ยงต้น
ให้มันกินจักหน่อย ช่วงไว้แต่ลองชิมเบิ่ง
ยงไว้เยอะแต่ที่มีเยอะ แต่ว่า ทางบ่ได้
กำลังติดหน่อยๆครับ
เอาไว้หลาย ไปละ ไปยัง ฮะ โอ้รถพักอ่า
มีสองแปลงเนาะอันนี้สวนหนึ่ง อันนั้นสวนที่สองกำลังเฮ็ด
อันนี้สวนสองมันก็ได้คนของหน้านี่คือบักท่านปลาที่ที่เขาแตกขึ้นมาเขาต้องไว้เขามีแล้วครับเนี่ย บักท่านปลานี่คือตัดถิ่ม
อืมนั่น
ไว้เขาขึ้นเลยเพราะเงาเขาเป็นท่านปลา
โอ้
ถ้าเขาใหญ่ขึ้นมาแล้ว
อ๋อครับ
บักท่านเขาพันเขามันสิบ่ดีมันสิเป็นนั่น
พันแสงทองติครับ
พันเสียงทองมาจากอุบล
มาจากอุบล
พันนี้เขานิยมกำลังว่าเขาหวานแซ่บ
ครับ
เพราะว่ามันแซ่บ บางบางพันอาจตามรสด้วยกันอาจจะออกฝาดหลายกว่าแบบนี้
อืม
แต่พันนี้มันกลมกลมเลย
อันนี้มีรส
มีรสเปรี้ยวหวานฝาดนิด
รสเปรี้ยวหวานฝาดนิด แต่ว่าต้นตอมันเพิ่นใส่บักทันธรรมดาบ้านเฮาเนาะ
ๆธรรมดาท่านปลา
พันธุ์พื้นบ้าน
อันนี้ก็เป็นบักตัวผักหญ้าปลูกไว้กินเอง
นี่ถั่วฝักยาวบักม่วงกับกล้วย
แต่หน่วยงามอยู่นี่โอ้
โอ้หม่องโคก
นี่
โคกปลูกบักถั่วบัดนี้ครับ
ลงกันโลก เบิ่งนู้นหน่วยเขา
โอ้หน่วยยาว
ที่เมืองคู่ที่เมืองปลอดสารเนี่ยบ่มีบ่มีคำว่าใส่ยานเคมีแม้แต่น้อยเดียวเลย
ขอบคุณครับ
ทุกอย่างนี้คือปลอดสารหวาน
ตั้งล่างบ่ครับ
บ่ต้องล้างกินเลยเลย
ว่าเป็นหยังแทดบ่ครับ
บ่มีปัญหาเพราะว่าไม่มีไม่มีสารเคมี
อืมครับ
ขึ้นมาจากพืชมาจากพื้นดินที่ว่าไม่มีสารเคมี ที่กินได้เลย
โอ้หน่วยไง
ทำแบบ รักสุขภาพ
<laughs> มือรุ่นน้องโคกกับสากกับ
มาเป็นชุดเลยไปเรียกมาพร้อมบักกอกมัน
บาแดกมานำ บักกอกกันนี่ <laughs> บักกอกเลยกินรู้อยู่ครับกินเรื่อยอยู่ครับ
อันนี้ชะอมอันนี้ก็ แล้วดีเราก็เดี๋ยวก็ไปขายเลย
เบิ้นบักกอกป้าได้บักกอกบ้าน พระอมบ่ครับ
เราก็ได้ขายได้ได้แจกกินพี่น้องกิน
อืม
ชะอมยังกินเขาให้เขาออก
ครับผม
อืมก็ต้องออกอยู่แล้ว
ยังออกยอด
เขาก็หมดก็มีก็เจ็บ
ยังตัดยังออกนี่ครับ
มันก็ยังออก
โอ้นี่ถึงโคกเขากับปลูกกล้วยปลูก ชะอมปลูกผักขาเนาะ
ก็ลองออกมาลงเบิ่งอยู่นั่นมาไกลยังก็เขาเอิ้นบัก เอ้ยยังก็ไอ้
ลำไยดิครับ
บ่แม่นน้ำแม่แม่นเขาเอิ้นก็ลิ้นจี่ลิ้นจี่หลวงหลวงปลาอิน
อืมครับ
หลวงปลาอินติที่ว่านั่น ลูกเขาเขาสั่งมาให้เฮ็ดพอก็เลยปลูกไว้ให้เขา
ครับ
จักสิยังบ่ยังก็เฮ็ดไป
สั่งแต่ คุณภาพมาเลย
นี่ละมุด
ข้างบนนี้เพิ่นสิเฮ็ดเถียงนา
นี่คนนี้เฮ็ดไอ้รีสอร์ท
<laughs> เฮ็ดรีสอร์ทน้อยอยู่กับอยู่กับป้า ป้าน้อยป้าใหญ่ก่อน
ปลาปลาปลาไง
ป้าใหญ่เนาะบัดนี้ <laughs> เพราะป้าผู้ใหญ่
เอาไปนี่ ปลาผู้น้อยบ่มี
ป้าผู้น้อยบ่มีมีบ่ได้ตาย บักบักละมุด
คนรอบไปเลยบ่ตายบ่คำเทียบนี่ตายยากหลาย
อืมครับ
เฮ็ดจังไดไปก็บ่ตาย คนรอบไปแล้วไปฝังไว้ใส่ก็เกิด
บ่ตายบ่ครับ
บ่ คนออกมาคนงวยไปเลย
ต้นใหญ่
นี่จบแล้ว นี่เราแห่งดีไงไว้รวมบอกกันดีตายบ่เป็น
โอ้ครับ
พอต้องไปฝังไว้เดี๋ยวเป็น หากออก เขาเฮ็ดถนนเฮ็ดหยังก็ตาม พุทธาไปหยังก็ตาม บักทันกับบักขำแปรนี่แหละ หากด้วยใส่ยังเหลือเกิดเกิดน้ำคู่ไป
โอ้
มุ่นหลาย
บักทันกับบักคำแปรตีบ่ตายง่าย
ไปเนี่ย
นี่แผงโซลาร์เซลล์สามแผง
เขาจะหักไป
ไฟเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์
เจ็ดร้อย
โอ้บ่แม่น
เจ็ดร้อยสี่สิบ
ปั๊มบ่ได้
ปั๊มมันก็เจ็ดร้อยห้าสิบ
ปั๊มมันก็เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ แต่ว่าแผงนี่สามร้อยสี่สิบ
วันนี้ของตัวใด ตัวใดฮัตสุ
อืม
แต่ว่าค่ะเป็น ตัวไม้มันใส่บนนี้ตัวใดบ่มีเลยแต่ใส่แฮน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 ดูโรแฮนดูโร
ของฮาโนโล อืมครับ
ฮันดูโรแฮนดูโรนี่ล่ะ แห้งดีกัน
ครับ
ของของ มันจะอยู่ไม้เดียวกันเนี่ย นี่ก็พอได้กิน
นี่ถึงถึงโคก
เป็นเส้นโคกอันนี้ถือว่าเป็นโคก
ถือว่าเป็นโคกอันนั้นเป็นหนอง
เป็นหนองเป็นหน้า
ข้างหนึงเป็นหน้าข้างหนึงเป็นหนองขุดสาไว้ ตะกี้เป็นหน้าโล่งๆเลยเนาะครับ
เป็นหน้าเบิดเป็นหน้าเบิด
หน้าเหมือนโล่งๆเตียนๆครับ
ตะกี้เป็นไฮเดียว เบิดนี่สิบสองไรไฮเดียวเลย
อ๋อครับสิบสองไร่ให้เดียว
เป็นไฮเดียว
สบายเลยรถเกี่ยว
เกี่ยวในเรียนจนวิน เรียนเป็นระดับของหมอของหมอวะ
<laughs> เครื่องมือก็บ่แล้ว ปานนี้มาเปลี่ยนเป็นโคกหนองนามาขุดสา ก็บ่ได้ขุดเป็นร่องเป็นหยังคือเขาเจ้าหลายเลยล่ะเนาะ
ว่า
ขุดเฉพาะที่ วางแผนไว้
วางแผนไว้ กะกะกะบ่ทันเบิด
ค่อยเฮ็ดไปเห็นบ่ ก็บ่ทันเหมือนอีก
ก็สิลดต้นทั้งไอ้รถรถทั้งหน้าลงอีกก็ทีอาจจะเป็นคู่ขึ้นมาอีกเป็นปลูกป่า
ครับ ปลูกป่าไว้จักไร่หนึ่งติ
ปลูกป่าแบบว่าเอาคู่เป็นปลูกป่าเป็นผลไม้ป่าผลไม้
เฮ็ดละโงก
เป็นป่าเป็นผลไม้ ที่เป็น เงาะอาจจะเป็นเงาะเป็นทุเรียนก็ได้
ครับลองเบิ่งเนาะครับเขาว่ามันปลูกบ้านเรา
ก็ลองหาเฮ็ดหาเฮ็ดหา
แถวบัวลายบ่ได้
หาแต่ว่าเขาว่าดินไทยเขาว่าเฮาดูแลได้กะเขาเขาเข้าใจกะ ถ้าเขามีองค์ความรู้ ก็อาจอาจอาจสิมีการทั้งรอด
ครับ
ถ้าเขาปลูกแบบกำปั้นทุบดินกะกับว่าเนี่ยอาจจะอาจจะมันยัง
อืมครับแม่นอยู่ดอกครับ
ถ้าเขามีแบบว่ามีองค์ความรู้จักหน่อย
มีองค์ความรู้สำหรับ
ให้เข้าใจว่าพืชเนี่ยแต่ละอย่างเขากินนี่อย่างเป็นเขามักแบบไหน
ครับ
เขามักดินจังไดเขามักน้ำซ้ำใดเขามัก
ผักติ้วก็มี
เขาเสียหายเขาต้องการน้ำเท่านี้เขาบ่ต้องการต้องการน้ำหลายพืชบางอย่างก็มักน้ำหลาย
ครับนี่เป็นส่วนหนึ่งอีกเด้อนี่
มันยัง ก็บ่ทันงามดอกเพราะว่ามันบ่มันมีแต่ปุ๋ยที่มันบ่ได้มีปุ๋ยเคมี
บ่ลองใส่เบิ่งจักหน่อยติครับ
ที่มีก็บ่ได้ใส่
บ่ใส่เลยปุ๋ยเคมีนี่ห่วย
เพราะว่า ไอ้เฮ็ดปุ๋ยหมักเอาเอง
บ่ได้ขายเดี๋ยวนี้ปุ๋ย
บ่ได้ขายขายอยู่เขาผู้บัญชี
ผู้มันซื้อที่สำหรับแปลงนี้นี่ไม่ได้ขาย
แต่นี่บ่ได้ขาย
ขอบคุณครับเลยแหล้ว
เดี๋ยวว่างามสำเร็จก็กินจำนั้น
ครับโอ้นี่น้ำหนอง ลึกประมาณเมตรหนึ่ง
น้ำลงเม็ดนึง
ครับเลี้ยงปลา
ปล่อยปลาเลยปลายังไงอยู่
เดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้ครับอันนี้เป็นหน้า เป็นหน้า ทางนั้นเป็นโคกแล้วหนองมันโคกอันนี้ก็มีหนอง หนองกับหน้าอยู่ติดกัน
เป็นปลาคอก็เอาไปใส่เอา
เออครับมีปลาเข็งปลาคอปลาหมอ
ปลาคอปลาดุกนี่
ปลาดุกปลานิ่น
ปลานิ่นปลาขาว
ครับ
ไอ้ศพก็มี
ระหว่าง ระหว่างถนน ทางเขาขอบนี่ก็กันสุดกับใส่ตะไคร่ครับ
ใช่
กันดินสุด
เลี้ยงหนูว่า
เลี้ยงหนูพร้อมโอ้หนูพุก <laughs> กิโลละร้อยห้าสิบปุ่นนี่ครับ <laughs>
เลี้ยงหนูพร้อม
ในห่วยในคลองใส่ไก่กับนี้กระจับเขาควาย
น้ำตัว ป้า ป้ารถไม่หรอ ขาว มาได้มาหลายคันนี่ว่ะ เดี๋ยวกันจี
ปลาออกมาไปเหรอบ่ทันได้ออกมา
อืมมาแล้ว
โอ้นั่นทาโดนเออเดี๋ยวก็ไปมีบัว บ่อึดกินหรอกครับเนาะ
นี่คือเงี้ย
อันนี้เขาก็รอเวลาเขาซ้ำนี่นี่
บ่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 ท่านมีแต่หมูท่านเลี้ยง กับมัว
หืม ท่านนี่ หมูกับวัวนั่นปศุสัตว์ ยังยังบ่ทันเลี้ยงบ่มีเวลาหรอกเนาะครับ
บ่มีเวลา
เอาเฉพาะนี่เบิ่งก่อน
ให้ลูกกับเต้าเขามาห่มมาจุ่มกันกัน
ครับ เอาพี่น้องเบิ่งไว้ซ้ำนี่ บ่ได้อึดอยู่อึดกินเลยครับนี่
กินปลากับมาหวานแหว
ปลาก็มีอยู่
อยากกินหมูก็ไปซื้อตลาดแล้ว
กินจนเหลือจนได้ถือบักทั่ว
นี่กินเหลือยำก็อยากเป็นเดี๋ยวนี้
<laughs>
ผมพูดเดียวกินหมูหมด
บักทั่วหน่วยเดียวกินก็บ่หมดหน่วยใหญ่หลาย แต่ว่าที่แท้มันแขวบ่มี
เจียวนี่
<laughs> โอ้ บ่อึดอีหลีอะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกันเฮ็ดถูกทางมีความรู้จักหน่อยเนาะครับ
งูงูสิงมา
<coughs>
โอ้งูสิงก็มีเวลากินหนูกันกินปลากัน
ไปละไปไปละครับ
มุดน้ำแล้ว
มีงูเลี้ยงงูสัตว์สารพัด อยู่ทางอันมองผมไปเบิ่งสวนทางผมอยู่อั่นมีงู งูเหลือมนี่ครับเอาบ่เอาแนวบ่ เทียจับได้สิมาปล่อยฝาก
งูเหลี่ยมนี่ คือว่ามันผิดพยานกันนะ ลูกว่ามาลูกงูตะงูปลากันไปนี่ผิดพยานกันจักว่าสิบาทบ่บาทดอกคำบ่ถือขากันกับงู
<laughs> โอ้ย
ตั้งแต่เสียนดินตั้งแต่งูดินไปจนฮอดว่างูจงอางงูเหลี่ยม ย่านไหล
<laughs> ด้านคัก มันมา
พ่อบ่ได้พ่อกันบ่ได้ขากันเลย
<laughs> ศัตรูคู่อาฆาตกันติ
ผู้อาฆาตเลย
โอ้บักเขือบักเขือกับเป็นหน่วยบักเขือเลียน
เดี๋ยว
บักเขือเทศ
บอกเดี๋ยวเด็ดบางหันหน่วยใหญ่ๆบัดนี้เพิ่นเลี้ยงฮัดบัดนี้เพิ่นกลายพันธุ์ ยอดเพิ่นออกบ่ได้
อืมบักเขือเทศนี่
หน่วยบ่เข้าท่าเด้
กำลังใหญ่กำลังใหญ่ครับกำลังได้น้ำ กำลังสิสุก บักฮุงก็มี
อืม
บักนาว
บักนาวก็มี
นาวก็มีบักพริกก็มีบักฮุงก็มีแล้ว
มี ตำเนื้อกันเลย
ตำด้วยกันได้ตัวนี้
ตำเนื้อกัน
เอาแตะโคกับสาก
โลกับสากมา ตำเลย
ซื้อแน่แต่ผงชูรสเนาะครับ
นี่มันก็
ผลิตเองบ่ทันได้
เห็นมันเนี่ย เราจะมีโรงงาน
ท่านมีโรงงานบักฮุงโอ้บักฮุงงามบักฮุงพื้นบ้านนี่นี่เนาะ
มีโครงงานด้วย เอามาคงฟังเขาอยู่
เออบักฮุง
คงฟังมันน้ำจิบเขาอยู่
โอ้นี่สั่งมาน้ำ YouTube
แจกแจก แจกดำแจกงดในบ้านกัน
โอ้ครับเอาว่าแต่มันหน่วยใหญ่กินได้
ว่าจำเป็นไว้กินได้กะ
พูดน่ะบักพริกกำลังใหญ่ กินกับสมปลาน้อยพอดีเลยครับ
เอาไป
ประมาณน้ำลายแตกจากๆไปนี่ โอ้ยหิวข้าว บักเขือครับบักเขือเขือเทศ
น้ำเสียวซออะไรแล้ว
ผมมาขอตะไคร้ไปปลูก
หาหากอพุ่มพุ่มเด้อให้คู่ บ่เจ้ากอเดียว เอากอพุ่มพุ่มมันมันนี่ย้ำนั่นไปสิบ่ช้ำเอาไปตั้งให้คู่หักเป็นทอนต้นไผ่ต้นมันเราน้ำใส่เกียร์ตั้งไว้พอให้เขาออกห่างแล้ว
อืม
เอาเสียมไปสักจักสิปลูกให้ก็ทำจักต้นเดียวหาปลูกบืน
ครับ ปลูกกีบเดียว
จักแล้วเออโยกโยกเสาโยกโยกโยกน้ำเสียม
ครับ ครับ
แล้วเอาน้ำหยอดหู
ครับ
เบาบักรถน้ำไม่หักแล้วเนี่ยเพราะมันกำลังขาวๆ
รุม
โยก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 บ่ต้องหัวน้ำคู่ครั้งเดียวจบคือคู่นั่นลุงปลูกสร้างเคี้ยวไอ้ตื้ออยู่เห็นไหมใช้สูตรนี้เลย
ครับ โอ้ครั้งเดียว
ของเดียวไม่หัวน้ำเลย
แต่ว่า
แต่ว่าต้อง
สูตรป้าได้อเนี่ยสูตรป้าปลูกสดๆโลกก่อนจากก้อนนี่ปลูกหมดแล้ว
ปลูกเลย
หมดแล้วบ่พอ
วันนี้ของป้าดี
มาลกเอามาอีก
สูตรป้าดีนี่
แต่ว่า ป้าก็ใส่น้ำขุมมันคือเก่า
ป้าดีนี่เราใช้เราหัวน้ำประจำ
ครับ ครับ
แต่ว่าสูตรลุงบ่หัวน้ำ
แต่ว่า
ของของลุงโมโหน้ำ
จักเดียวเนี่ย บ่หัวน้ำเดียวปลูกเดียวหัวน้ำเดียวจะมือปลูก
พูดนะ
นั่น
บ่แม่นกับกับช่วงฝนตกน้ำซื่อๆดอกของเพิ่น
เขียวๆพูดนะ
บ่ต้องว่า
<laughs> เอาลองเอาทั้งสองสูตรลองสอง
บ่ตาย เนาะ
เออ
สูตร
สูตรลงไปดี
เออ อันนี้สำหรับผู้ขี้คร้านหดน้ำมันมันฝนตกเลยซื่อ
เขาวางดิ
อืมครับ
เขาว่าตะไคร้น่ะมันปลูกง่าย
เออ
มันต้องหลุดมือสิก็หวานก็เกิด
แล้วปันว่าไปอีกล่ะ
นี่แถวนี่มีแต่ป้าปลูกนี่
ว่าไป
บัด
ปลูกกันมีแต่ปลูกกันสดๆเลยแต่ว่าต้นเดียวต้นเดียว
ครับโอ้ขอไง บัดผมปลูกมันคือบ่ค่อยติด เป็นน้ำยานเมียบ่หือ
ด้านอยู่
บ่บ่ยาน
บ่บ่เกี่ยวกับยานเมียเนาะครับ
บ่เกี่ยวกัน
นี่ก็ดังด้วยกันยันอดบ่ได้
อืม
<laughs>
บ่เกี่ยวกันขอแต่ว่าให้เขาได้กินน้ำ
โอ้ครับนี่ปลูกตะไคร้อ้อม หนองคลองไง สามเมตร
คือว่าตาโดนแล้วคือบ่มา
ผมมัน
อ๋อ
ค่าหารถ
บ่บ่บ่ทันเอาให้กันติเนี่ย
เพิ่น
บ่
มางวดหนึ่งฝนตก
อืม
ไอ้กูเอา
ครึ้มมามื้อนั้น
นั่นแล้วคืมแล้วสิคำ
ไปหาไอ้กูด้วย
ครับจอดรถไว้พุ่นมื้อนี้ยางมามาฮอดนี่ฝนตกพอดี
อย่างนี้ พญาตุ้ยว่าอยู่
เดินกลับบ้าน
หมู่ในรถก็ฮ้องแซวๆบัดนี้
อืมเออ
ก็กลับบ้านเท่าตัวบัดนี้
มาหลายอ่ะมาหลายคนอ่ะ
หาหลายคน
วันนี้คันนั้นพาเดี๋ยวออกมาแล้วลุงสิบ่กลับบ้านเด้บัดนี้
บ่ไปแล้วไปไปนั่งไปนั่งเซาโฮมก่อนซั่น
อืม เออไปไหนกลับบ้านเจ้
ไปบ้านแล้ว ได้น้ำแล้ว เข้าบ้านสิครับ
ไปไหนจ้ะ
โอเคครับครับผม เดี๋ยวมาเรียนน้ำไหม
ไปจ่ายค่าน้ำให้ไป ไป อืมอืม
โอ้บ่งฮู
อืมอืม
อัน
ตายหลายแล้วจะกินรวมแล้ว
ปูปูว่าเปลี่ยนซื้ออะไรบ่เนาะ
ได้อยู่
ผมมีซื้อต้นนั้นไว้เลยได้ครับซื้อเป็นปีไว้เลย
อืมอืมรวมมาอืมปุดปุดเลย
ซื้อเป็นต้นบ่บ่ซื้อเป็นหน่วยคือเพิ่น
เอาว่า นั่นมันไม่จะกินเลย
<laughs> ครับผม หลายแน่ได้สิเป็นนั่นเป็นหน่วยสุกพุ่นล่ะ
พอมีที่กัน
นี่ครับนี่หน้า นี่หน้ามีน้ำ
เอาน้ำเอาน้ำมาดาลง
เอาน้ำบาดาลลงมาพักอยู่ในสา
น้องชายออกไปลงมา
อ่าวางต้นคลิปนะครับแล้วก็ปล่อยคอยมัน หล่นออกมาเป็นหนองกับหน้าต่อกัน เป็นหยังคือเอาอัน ไร่นากับ กับหนองใส่กันครับ
เอาใจว่า น้ำน้ำเข้ามาหลายๆเอาน้ำจากหน้าเขาหนอง น้ำน้ำหน้าเนาะแห้งเอาน้ำหนองออกจากมัทนา
อืม เอาไม้เบิ่งนะครับผมฟังบ่ทัน
กาว่าขันน้ำน้ำหลายน้ำฝน
ครับ
เฮาเอาน้ำในหน้าเขาไปบรรจุในหนองไว้
อ่าเขาไว้หนองไว้
พอมันแดงปุ๊บให้ให้หน้าบ่มีน้ำเฮาเอาหนองออกมาให้หน้าหมุนเวียนกัน
โอ้ครับ เก็บน้ำแบบนั้น
เก็บน้ำแบบนั้น
อ๋อคันผู้ใดบ่มีก็เฮ็ดบ่ได้เด้เนาะหนองเนาะ
งาน
จำเป็น จำเป็นเอา
ก็ก็ก็เฮาเอาธรรมชาติซอยน้ำแน่เอา จาก พื้นดินจากแม่ธรณีแน่จากนางฟ้าแน่
เทคโนโลยี ครับ ครับ
ผสมผสาน ถ้าเป็นหนาฤดูกาลหนาฝนเฮากะขอ
นี่ฮ้อน บ่มีเวลา
เฮาเฮาเฮาขอหนาฝนเฮาขอแม่แม่นางฟ้า
อันนี้บ่มีเวลาครับ
ขอนางฟ้า อืม
เดี๋ยวยางผมยางพุ่นดอก
พ่ออืม นี่ วันนี้ ถ้าเป็นฤดูแล้งเขาก็ขอจากแม่ธรณี
อืม
สองระบบ
ครับ
ขอน้ำจากนางฟ้าฤดูฝนขอจากนางฟ้า
ฤดูฝน ได้จากนางฟ้า
ถ้าฤดูแล้งเขาขอจากแม่ธรณี
ฤดู ก็ครับเป็นเขาทาเขาทา
อืม ขอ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 คุณแม่
ขอคุณแม่ทั้งสอง
คุณแม่ทั้งสอง
เออแต่ว่าคุณแม่ที่สามนี่ขอทุนนะครับ
ขอแม่ที่สามขอทุน
ขอทุนคุณแม่ที่สามนี่
ขอทุน
โอ้ความคิดดีดีดีผมเดี๋ยวไปเฮ็ดน้ำอยู่ดอก ผมดีเอาใส่คุณแม่ที่สามก้อนที่ได้ก้อนที่ได้
แม่ที่สามนี่แหละบอกมันมันเป็นอันมันนั่นน่ะ
คุณ
มันหนืด
ผม
ก็ว่าขอแม่แม่ที่หนึ่งกับที่สองนี่ขอไง
เอ่อ แต่ว่าลองต้องเอาแม่ที่หนึ่งก่อนขอแม่ที่หนึ่งก่อน
แม่ที่สามนี่ต้องอ้อยแล้วกัน
ครับผม
อ้อย อ้อยตัว
เอาพี่น้องลองเบิ่งนะครับลองเฮ็ดเบิ่งอันนี้ พาพี่น้องมาเบิ่งสวนที่เพิ่นเฮ็ดอีหลีสวนผสมผสาน
อย่างเดียวตอนเถาเลี้ยวพวก
เกษตร ทฤษฎีใหม่ก็ได้เนาะครับ